จากนั้นก็ ขอแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงผมชื่อกล้านะครับชื่อเล่น ชื่อจริงจะไม่บอกนะเพราะว่าท่านจะไม่จำ อยู่แล้วผมชื่อกล้านะครับผมจะเรียกผมกาก้าจะเรียกผมกล้าหาญต้นกล้าอะไรก็ได้นะครับเพราะแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกัน มาอยู่ที่ไหนเขาเรียก เลดี้กาก้านะครับผมรู้จักธุรกิจเอปูเซ่จากเพื่อนคนหนึ่งสมัยเรียนนะครับ ก็คือคุณ เจี๊ยบนะคุณวรลักษณ์ขอเสียงปรบมือให้คุณวรลักษณ์หน่อยครับ เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้ว จริงๆอยากเป็นแฟนนะมันสมัยเรียนแต่ว่า เคยถามขอเขาเป็นแฟนเขาบอกว่า ไม่เป็นดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าผมถามว่าผมมีอะไรที่ไม่ดีเขาบอกว่าโอ้เยอะเขาบอก อย่าให้พูดเลยเขาบอกอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาแล้วก็โอเควันหนึ่งคุณเจี๊ยบมาหาผมด้วยผลประโยชน์หลายๆอย่าง คุณเจี๊ยบเป็นดีเจนะครับแล้วก็เอา ทำโฆษณาเขาก็มาหาผมแล้วก็ ขอให้ผมลงโฆษณากับเขานะครับผมมาชวนทำธุรกิจเครือข่าย สิ่งแรกที่เขาถือไปหาผมก็คือขวดคาวาลิ สีเขียว เขาก็เป็นห่วงสุขภาพผมแล้วก็ดึงขวดขึ้นมา ดึงยังไม่พ้นกล่องผมเอามือดันลงไป มึงจะเอาน้ำมันเครื่องมาให้กูกินเหรอ คิดอย่างนี้ละ เห็นขวดเขียวๆ KA โนคาวาซากิใช่ไหม ไม่กินไม่สน วันหลังมาอีกก็มาพูดเรื่องรวย นัดไปที่ร้านกาแฟบอกว่า เนี่ยคนเนี้ยได้เป็นแสนเลยนะชี้เอารูปคุณน้องไม่ดูมั้ง แล้วก็เอารูปตอนคุณน้องถ่ายรูปกับเป็นพิตตี้รถอะไรเก่าๆนะนั่งยืนอย่างนั้นก็ให้ดูแล้วตอนนี้เขารวยมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยว่ากูได้เยอะกว่านี้อีกเขาพูดอย่างนี้กูทำบ้านกูได้เยอะกว่านี้อีก วันที่สองเขาก็เฟลไปเพราะเขาพูดประมาณ1 นาทีผมพูดไปชั่วโมงหนึ่ง วันที่สามมา มันเอาคอลวีมา มันว่าผมดำ ผมก็เอามา อ่ะคอลวีเอามาให้ผม ไม่ได้อยากขาวนะ เพราะรู้ว่ายังไงก็ไม่ขาว เต็มที่มันก็เราก็เต็มที่แค่นี้เราก็บอก คอลวีผมบอกว่า กล่องละ 1,600 ผมทาย เพราะมีคนซื้อผมแล้ว2 กล่องมีคนหวังดีกับผมแล้วก่อนหน้านั้นแต่ผมไม่เคยกินเลยคุณเจี๊ยบก็เอามาผมก็ซื้อแล้วก็ซื้ออะไรสักอย่างยาสีฟันอะไรแชมพูอะไรครีมอะไรซื้อแล้วผมก็มัดใส่หลังรถแล้วก็ทิ้งไป ไม่สนใจเลย นะครับผมซื้อด้วยความเกรงใจซื้อเสร็จแล้วไล่ด้วย อย่ามาให้เห็นหน้าอีก จริงๆนะผมพูดอย่างนี้เลยนะไปเลย แล้ววันหนึ่งก็เหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นนะครับชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอน มีวันหนึ่งผมก็เครียดเรื่องงานก็เครียดเรื่องส่วนตัวกุ้มมาก ไม่มีอะไรทำผมตื่นตอนตีหนึ่งนะครับเคยตื่นตอนตีหนึ่งกันไหมครับ ตื่นขึ้นมาเยี่ยวใช่ไหมครับ ตื่นตอนตีหนึ่ง ผมไม่มีอะไรทำผมไปเดินรอบหนองประจักษ์หนองสิมเนี่ยเป็นสวนสาธารณะไปวิ่ง คือทำอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำอะไรฆ่าเวลา ผมก็วิ่ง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 แล้วแบบระหว่างวิ่งก็นึกถึงคำเพื่อน เจี๊ยบบอกว่าที่บริษัทเอปูเซ่เขาจะมีงานเลี้ยงวันนั้นวันที่ถ้าจำไม่ผิดนะวันที่20พฤษภาหรือเปล่า จัด AOP วันที่บริษัทเขาจะมีงานเลี้ยง ผมก็เข้าใจว่าจะเป็นงานเลี้ยงใส่ชุดราตรีอะไรสักอย่างเนี่ย เต็มที่เลยว่างานเริ่ม 8:30 น.ผมมาตั้งแต่ 7:30 น.เริ่มจริงๆ 10 โมง เหมือนวันนี้แหละ ก็มา แต่ก็นั่งฟัง เพราะว่าไม่มีอะไรทำ คืออยากคุยกับเพื่อนอยากให้เพื่อนว่างแต่เพื่อนบอกว่าเป็น MC เป็นพิธีกรแล้วก็รอให้เขาว่างเขาก็ไม่ว่างทั้งวันผมก็นั่งฟังจังหวะที่ฟังแล้วก็ได้ฟัง วันนั้นท่านประธานมนตรีมานะครับแล้วประธานมนตรีก็รีคูดเองพูดสินค้าเองผมก็รู้สึกแปลกว่า ไม่ค่อยเห็นว่าประธานบริษัทจะมาทำเอง แต่คิดในใจว่าบริษัทนี้ไม่ใหญ่ประธานถึงมาลงมาลุยเองคิดอย่างนี้จริงๆนะขอโทษนะครับ ความรู้สึกตรงนั้นอันนี้เราพูดความจริง เสี่ยงต่อตำแหน่ง SPD มากเลย เพิ่งขึ้นเดี๋ยวก็ได้ลงแล้วเนี่ย โอเค ฉะนั้นก็ อะไรล่ะถึงไหน คือประธานรีคูดตรงหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมก็แบบ ในตอนนั้นขำตอนแรกขำนะว่า ขายมีที่ไหนได้วันละ400คนงานก่อสร้างกูไงผมก็คุยคิดอยู่ในใจนะคือตอนนั้นคือไม่เอาอะไรต่อต้านไงก็แบบคนงานก่อสร้างก็ได้400 500วันหนึ่งผมก็บอก แต่ทีนี้พอกลับมาย้อนคิดทีมัน เคยไปฟังที่อื่นครับที่อื่นเขาจะพูดเงินแสนเงินล้าน พูดเวอร์เอาจริงๆไหมแต่ที่นี่พูดความจริงมันคือความจริง400เราอยู่ได้ไหมครับวันหนึ่ง ได้ไหมครับได้นะครับผมก็อยู่ได้นะครับ แต่จริงๆมันได้มากกว่านั้นไหมครับ แต่เวลาเราพูดคือพูดความจริงคือพูดขั้นพื้นฐานตรงนี้ผมประทับใจในส่วนหนึ่งของบริษัทคือหนึ่งเราพูดความจริง ก็เลยเข้าร่วมกับบริษัท นี้มาเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเข้ามาฟังเรื่อยๆมาฟังแนวคิดของผู้นำของอะไรต่างๆนะครับมาฟังเรื่อยๆผมดูโพยก่อนนะ ทีนี้ก็ ในมุมมองของเราที่ ไอ้ที่ดูโพยนี่ก็เป็นมุกนะผมเตรียมไว้อยู่ ในมุมมองของธุรกิจนี้ก็คือในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจผมรับเหมาก่อสร้างนะครับผมงานก่อสร้างมีหัวหน้าช่างมีอะไร พวกนี้จ้างหมดนะครับจ้างหมด แล้วก็เรามีกำไรเราก็แบ่งเป็นรายได้ไปให้เขาแล้วก็เหลือกลับมาทีนี้ผมอยากให้พูดถึงว่าธุรกิจเอปูเซ่เป็นธุรกิจ เครือข่ายนะครับผมเป็นธุรกิจบอกต่อในมุมมองผมก็มองว่าธุรกิจมันดีกับใครบ้างเอาเคยคิดกันไหมครับเคยตีแผ่มันไหม หรือเคยแต่แผ่อยู่บ้าน ธุรกิจเอปูเซ่ผมมองในมุมมองของผมนะก็คือว่ามันเป็นธุรกิจแบบ win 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 ภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่วินภาษาอีสาน วินภาษาอีสานก็เวียนหัว win win คือทุกคนได้ทุกคนชนะ เอาผมมองในแง่ของเจ้าของบริษัทก่อน รู้ไหมครับว่าถ้าคุณตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมาจะขายของคุณต้องมีคนผลิตให้ใช่ไหมครับ มีคนผลิตให้ก็โรงงานผลิตให้อาจจะเป็นโรงงานตัวเองหรืออาจจะจ้างอะไรก็ช่างแต่มีคนผลิตพอผลิตแล้วยังไงครับต้องเอาไปขายใช่ไหมครับ ก่อนที่จะขายต้องทำอะไรครับ ต้องโฆษณาไหมครับ รู้ไหมครับค่าโฆษณาทางทีวีสมมติว่าเรื่องเด่นเย็นนี้คิดว่านาทีเท่าไหร่ให้ถ่าย เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ 330,000นะครับนาทีหนึ่ง330,000ค่าโฆษณานะโฆษณาไปแล้วได้ขายหรือเปล่าไม่รู้ถูกต้องไหม โดมปกรณ์ลำโฆษณาอะไรครับ มีใครจำได้ไหม ไม่เอาโฟมล้างหน้าอะไรอ่ะ นีเวียเอา นีเวียไม่ใช่แล้วอะไรฮะ ลอรีออล ใช่ เห็นไหมบางคนยังจำไม่ได้เลยขนาดจ้างโดมกี่ล้าน คุณจำได้ไหมว่าโดมโฆษณาอะไร ไม่ได้ ฉะนั้นจ้างเขาเราก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมใช่ไหมฮะฉะนั้นต้นทุนตรงนี้เกิดก่อนจ่ายก่อนแล้วไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม แต่ในธุรกิจเครือข่ายเขาจ่ายให้เราตอนไหนครับ ตอนที่เราทำได้แล้วใช่ไหมครับเขาเอาเงินค่าโฆษณาค่าขนส่งค่าอะไรมาจ่ายให้เรา แต่เราทำได้แล้วเขาก็จ่ายให้เราได้อะไรบ้างครับเราต้องจ้างพนักงานไหมครับ เราต้องจ้างสถานที่ไหมต้องเช่าสถานที่ไหมไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรเราก็ทำหน้าที่เป็นประจำเป็นคนใช้สินค้าแล้วก็บอกให้คนอื่นตามที่เราเคยทำตามที่เราเคยไปดูหนังไปทานส้มตำไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเราบอกต่อ ตรงนี้ก็เกิดรายได้คือมันเป็นธุรกิจที่ไม่ยากแต่ว่าเราไปมองให้มันยาก แต่จริงๆมันง่าย ง่ายกว่าพูดบนเวที ผมจะแนะนำเทคนิคหลายคนถามว่าทำไม คุณขึ้น SPD ได้ภายใน3 เดือน ผมเข้ามาทีแรกนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ทุกคนเขาจะอัดเรื่องเป็น PD เป็น PD ผมมองเลยดิวตาแล้ว PD ผมไม่เรียกว่าตำแหน่ง ในความรู้สึกผมนะ อันนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างแต่ผมมองว่าเป็นคุณสมบัติ เพราะ PD คุณมีเงินคุณเป็นได้ไหมครับ เป็นได้ SPD ไม่ได้นะเพราะ SPD ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดส่วนตัว ขึ้นอยู่กับทีมงานขึ้นอยู่กับสายงานขึ้นอยู่กับการทำงานขนาดเป็นแล้วเนี่ย ยังต้องขอเป็นอีกต่างหากนะไม่ใช่ขึ้นทางหน้าคอมพิวเตอร์อีกต่างหากนะต้องทำเรื่องต้องขอต้องให้เขาดูอนุมัตินะ คือผมก็เล็งไว้แล้วว่าตำแหน่ง SPD เพราะว่าในอุดรมีคนเดียวเขาบอกว่าในภาคอีสานมีคนเดียว ว่างั้นคือคุณยศพร ผมก็ดูแล้วก็ ไม่น่าจะคุณยศพรก็ยังเป็นได้เนาะผมก็ว่าผมน่าจะเป็นได้เหมือนกันผมก็ว่าหลายๆคนน่าจะเป็นได้ฉะนั้นผมก็เล็งไว้เลยตำแหน่ง SPD แล้วผมก็มาศึกษาว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเพื่อที่จะเป็นประการแรกนะครับเทน้ำออกให้หมด ไอ้ความรู้ตัวเองอะไอ้ที่เราเป็นเจ้าของบริษัท เราทิ้งตรงนั้นไปทิ้งความรู้ทิ้งปัญญาทิ้งอะไรอีโก้ทุกอย่างทิ้งไปผมมานั่งฟังแบบคนไม่รู้นะครับนั่งฟังแบบไม่รู้จักอะไร รับทุกอย่างผมคุยกับทุกคนถามที่สาขาอุดรได้ผมไม่มี ผมคุยได้กับทุกแก๊งทุกอายุทุกเพศ คุยกับทุกคนเลยไม่น่าจะเรียกแก๊งเลยนะเหมือนไม่สามัคคีกันนะ เรียกทุกทีม ทุกทีมผมจะคุยกับ EPD ใหญ่พี่โก้คุยกับสมายทีมคุณน้องสมาร์ททีมคุณเจี๊ยบ ทีมอะไรอาจชาลาทีมคุณผา คุยทุกทีม คุยทุกทีม เอาแนวคิดทุกอย่างบางทีผมคิดได้ดีแล้วมีวันหนึ่งผมคิดดีมากผมไปเขียนแผนให้เฮียเล็กดูนะครับผมเขียนให้เฮียเล็กเฮียเล็กก็บอกกล้าตรงนี้ตรงนี้โอ้โหตกหมดเลยผม หลายอย่างบางทีเราคาดไม่ถึงอะไรที่เราคิดไปดีเราไปฟังกับคนนั้นคนนี้คนนี้หลายๆคน เปลี่ยนในที่สุดก็ได้แนวทางที่ดีที่สุดในการทำแต่ผมอธิบายวันนี้ไม่ได้มันจะยาว ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับ จะเป็นให้คุณคงคิดตาม เรื่องเล่าเรื่องนี้ฟังกันครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอสระใคร มีใครมาจากสระใครบ้าง โอ้ที่นั่นบ้านนอกมากนะครับ ที่สระใครตอนนั้นเขาจัดงานกีฬาสีนะครับผม จัดงานกีฬาสี ทีนี้ งานนั้นจัดใหญ่มากแล้วก็เชิญนายอำเภอมาเป็นประธานในพิธี คุณครูใหญ่นะครับต้องเป็นคนกล่าวเคยเห็นไหมครับเขาจะมีแท่น พูดตืดตืดแล้วก็มีแฟ้ม ผู้ใหญ่ก็ประจำที่ปั๊บ เตรียมกล่าวรายงาน พอเปิดแฟ้มออกมาปุ๊บ ไม่เจอกระดาษ คำกล่าวรายงานหันหน้าหันหลังตกใจมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทำตัวไม่ถูกนะครับเพราะปกตินะจะมีคนเขียนให้อ่านถูกต้องไหมครับปกติเป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้หันไปเจอกระดาษตกอยู่ตรงพื้นหยิบขึ้นมา ใส่แฟ้มก็กูเจอแล้วกูรอดตายแล้วเช็ดเหงื่อออกป้าบป้าบป้าบบอกวางปุ๊บ เขาก็อ่านตามกระดาษนะ เขาก็กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษ พ้นกองกิเลสทำตนให้เป็นคนยังไม่เอะใจนะนึกว่าคำขึ้นต้น ผลของการฝึกตน เด่นกีฬาสากลตาลาลา อ่านไปอย่างนี้จนจบ ลงท้ายร้องซ้ำ3 รอบ เรื่องนี้สอนอะไรครับ เวลาเราทำงาน เราคิดถึงใคร บางคนคิดถึง upline ใช่ไหมครับ บางวันคุณไปทำงานเนี่ย คุณไม่เจอ upline คุณก็จะพะวงหา ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่เป็น ผมขอบอกอย่างนี้ครับ อย่าพึ่ง upline ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ไม่พึ่ง ในแง่ของคะแนนในแง่ของสายงาน ไม่มี upline สัก คนเดียว เอาสายงานมาต่อให้ผม แต่ผมก็ไม่ได้ขอนะเอามาต่อผมโกรธด้วยนะ จริงๆมีเอามาต่อคนหนึ่งผมโกรธนะ ต่อ MC ให้ผมเนี่ย เป็น MC หลายเดือนแล้วเนี่ย เอามาต่อทำไม ได้คะแนนจากยาสีฟัน70คะแนนเลยเหรอ ก็ไม่ว่าหรอกทีนี้ให้มองไปข้างล่างครับ มองขึ้นข้างบนไม่เจออะไรฮะเจอกางเกงใน ถ้าอยู่ใต้สะพานลอย ฉะนั้นมองลงไปข้างล่าง ทำกับ downline ทำกับลูกทีมให้เต็มที่ คุณเข้ามาคุณคือแม่ทีมแล้ว อย่าคิดว่าตัวเองเป็นลูกตลอดนะคุณเป็นทีมแล้วฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นลูกทีมเนี่ยไม่มีใครโต มาปุ๊บเป็นแม่ทีมพี่โก้บอกว่ากล้า วันที่2ต้องพูดนะผมกลัวจะตายแต่ผมว่าครับ เพราะผมถือเป็นโอกาสจริงๆเข้ามาใหม่ๆผมมาอยู่เดือนเดียวผมเสนอนะพี่ผมขอบรรยาย AOP ได้ไหมวันเสาร์ หน้าด้านมาก ขอทำ ผมเขาไม่ให้โอกาสถ้าผมจะรอให้มาเชิญผมเนี่ยไม่เสนอหน้าเลย ทำทุกอย่างทำงานส่งอย่างทำเพื่อส่วนรวมทำโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไร แล้วผลมันจะเกิดกับเราแล้วพอทำยังไงครับผมขอ upline ใหญ่ๆมาช่วยได้ไปบรรยายอยู่บ้านได้คุณน้องช่วยผม แทบจะทุกสายงานนะครับพี่โก้ก็เข้าไปช่วยหลายๆคนเข้าไปช่วยนะครับผมฉะนั้นฝากให้คิดว่า พึ่งตัวเองและ downline นะครับ upline ก็ถ้าเขาให้ก็ถือว่าเป็นพร นะครับผมเป็นสิ่งที่เราอย่าคาดหวังมากฉันฝากคำคมคำหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับบอกว่า ทำ เขาว่านะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ อย่าจำผิดนะครับส่วนมากถ้าจำนี้ไปใช้เจริญทุกคนส่วนมากจะจำผิดเป็นทำกับคนที่คุณไม่เคยทำ แล้วคุณจะได้กับคนที่คุณไม่เคยได้ มันก็เลยไม่เจริญ ฉะนั้นฝากข้อคิดตรงนี้นะครับผมว่า ทำในสิ่งที่เรา แล้วคุณจะได้กับคนแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คน โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ